สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมากับการรีวิว Wet Head นะคะเว็บช่องของเฟย์ค่ะ ตามคำเรียกร้องใน IG เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกล่องกันเลยค่ะ นี่นะคะคือ Wet Head นะคะ ซึ่งข้างหลังนะคะจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยค่ะ วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ
เปิดแล้วนะอ๋ออันนี้ซื้อมาจากร้านไหนคะ ร้านโฟกัสทอยค่ะ ที่เมกาพลาซ่าวังบูรพาชั้น2ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมย์นี่หัวเด็กเปรมนะย่อเลย โอเคค่ะ เราแกะกันเลยไม่ต้องย่อขนาดนั้น ตื่นเต้นมาก ดึงออกมาเลยนะคะ มาแล้ว ก็จะมีเป็นหมวกค่ะ เฟไปเตรียมน้ำยัง แล้วก็จะมีเป็น อันนี้นะคะ เป็นคอนเทนเนอร์สำหรับใส่น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่หมุนนะคะ เป็นที่ spin แล้วก็จะเป็นหมุดค่ะ หมุดต่างๆไปเลย เป็น stick นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะนะคะ เฟย์จะประกอบรอค่ะ เฟย์ก็ไม่แน่ใจว่า อุ้ย ประกอบได้แล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ใส่น้ำใช่ไหมเดี๋ยวขอดูข้างกล่องหน่อย อ๋อ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ เป็นที่ใส่น้ำค่ะ คือเปิดฝาออกมาได้เลยนะคะ น้ำอันนี้นะคะเฟย์จะใส่น้ำแข็งนิดนึงด้วย จากนั้นนะคะ ใส่หมุดลงไปเลย เมย์เขาบอกให้เฟย์ต่อไปก่อนนะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา จะได้เล่น พูดเลยว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ First time มี 1 2 3 4 5 6 7 8 อันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Wet Head ของเรานะคะ ใส่แบบนี้เลย
ค่ะเราก็ไปเตรียมน้ำใส่น้ำแข็งมาแล้วนะ นี่เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะต้องเทใส่คอนเทนเนอร์ก่อนเทได้ ทีเดียว กดแล้วนะคะ
ปิดเลย
ปิดแล้ว
โอเคใครเริ่มก่อน ฝั่งฉุบนะคะ มันคืออะไร
ไข่เจ้เหรอ
อืม ใช่ หมุน
หมุนเลยนะ one pull and เอ้ ย
Pull one pin and spin again
ดึงหนึ่งอันแล้วก็ได้หมุนอีกรอบหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
เออ เออเออเออ
มันเหมือนมันไหลออกมานิดนึงอะโอเค
อ่ะหมุนอีกรอบ
แล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งค่ะ ดึงหนึ่งอัน อ๋อรอด ไปอ่ะรอดไป
ตามไม่ขอหมุนก่อนใส่กันแล้วกันเอาเดี๋ยว นะ Pull one pin นะคะ โอ้
อย่าเอียงสิมันก็หกสิ เงยหน้าขึ้น โอเค
หมวกใหญ่ไป
ดึง
หมุนแล้วค่ะ หมุนได้หนึ่งอัน
ได้หนึ่งอันดึง
รอด โอ้ เสียวมาก
ผมยุ่งนิดนึง
เช็ดเช็ดเช็ด
หมุนเลยนะคะ
เช็ดไปก่อนไม่เป็นไร
ดึงหนึ่งอัน ไม่เปียก
โอ้เจ็บ
หมุนดีๆค่ะ ดีด
Pull one pin
ดึงหนึ่งอันแล้วค่ะหมุนอีกรอบหนึ่งค่ะ
ไหลปะ
ไม่
เหมือนไหลเลย
ค่ะคือรอบเมื่อกี้นะคะเมย์แพ้ค่ะคือตอนที่กำลังดึงหมวกออกมาเนี่ย
น้ำมันไหล
จะดึงหมวกน้ำไหลน้ำหมดพอดีเลย งั้นเดี๋ยวรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของการเล่นแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป เรียนแล้วรอบเมื่อกี้เมย์ก็แพ้ไปแล้วนะหนึ่งรอบไปชุบดีกว่า หนึ่งครั้งค่ะ ปล่อยพูหนึ่งครั้ง เอ้ยได้อยู่เนาะ
Pull one pin
พวนพิน ดูสิว่าเมย์จะโชคร้ายอีกหรือเปล่าดึงค่ะไม่ใช่หมุน
ไม่โดน
คือที่เห็นว่าน้ำมันหยดนี่คือเพราะเราไปเอียงมันนะคือน้ำมันล้นจัดอะแล้วเหมือนกับเราอยากไปเอียงมันอีกมันก็หกนะคะ ตาเฟเนาะ เอาใหม่มันอยู่กลางๆอะ reverse ย้อนกลับ ย้อนกลับจ้าโอ๊ย
Pull one pin นะคะ
เหมือนหัวเปียกนิดๆอะหรือเจ๊แพ้แล้ววะทำไมหัวเปียก
เจไม่ได้ดึง
เออว่ะ
โอ้ โอ้ยน้ำเย็น
เปียกเปียกเปียกลุกสิลุก
ลุก
สรุปเมย์แพ้ค่ะ
โอ้ย
เอ้ย Oh my gosh เมย์แพ้ สรุปเมย์แพ้2รอบติดเลยค่ะ
เย้
ค่ะเฟย์กับเมย์นะคะก็รีวิวเจ้า Wet Head จบแล้วค่ะ
ค่ะ
คือไว้ครั้งหน้าจะมาเล่นใหม่เนาะเพราะว่าวันนี้มีเวลาน้อยนิดนึงเพราะว่ากำลังจะต้องไปเรียนภาษาจีนต่อแล้ว
ใช่
นะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วถ้าอยากให้เฟย์นะคะกับเมย์มาเล่นกันอีกรอบหนึ่งเป็นอีก challenge หนึ่งเนี่ยก็บอกนะคะแต่ว่าครั้งนี้เมย์แพ้ไป2รอบติดเลยคือจะยังไม่ลงโทษ
เปียกเลยค่ะ
เฟย์ก็เปียกเหมือนกันเนี่ยไม่รู้ว่าเปียกเพราะอะไร เพราะเฟย์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไงแต่คือมันเปียกหนักกว่าเดิมนิดนึง ก็จะบอกว่า รอบนี้เมย์ก็แพ้ไป2ครั้งเลยนะคะเดี๋ยวจะมีการแข่งอีก1รอบนะคะแล้วก็ใครที่แพ้เนี่ยมาเจอกันแล้วก็จะโดนของที่จัดหนักจัดเต็มไปเลย BeanBoozled 10 ลิตร เป็นเหมือนกับการรอบทัวร์นาเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเฟย์กับเมย์ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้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  ให้เฟย์กับเมย์นะคะ
บ๊ายบาย